เช้านี้เราอยู่กันที่สัมมกรนะคะ เป็นเช้าก่อนที่เราจะบินเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะ มาทำบุญที่วัดค่ะ กินผัดไทยก่อนไปค่ะ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น อย่าหาว่าบ้านนอกนะทุกคนเกิดมาเพิ่งเคยนั่งเครื่องบินใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ลำใหญ่มากเจ้าเวีย มีน้ำแข็งเกาะด้วยอะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่เฮลซิงกิแล้วค่ะทุกคนเหมือนฝันเลย คือ ไม่คิดว่าจะได้มายุโรปนะคะ คือแบบว่าตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเราจะต่อเครื่องไปกันต่อที่มาดริดนะคะ แต่ว่าเราต้องใช้เวลารออยู่ประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมง ทุกคนอาหารทุกอย่างที่นี่คือแพงมาก แล้วคือแบบว่าตั้งใจจะไม่กินอยู่แล้ว <laughs> ไปกินบนเครื่องก็ได้ แต่คือเราผ่านช่วงเวลานี้ไปไม่ได้จริงๆ เราหิว เราก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับมัน Friend I have channel นะ I have channel in YouTube, you can see. Yes. <laughs> Uh, no, I just started. <laughs> I will, I will, I will. Oh yeah, new friend, say hi. <laughs> Nice to meet you นะ <laughs> Thai. Javier, we are in
Madrid.
Madrid, Spain.
En el aeropuerto, pero sí en los transportes como el avión, tren y autobús.
Ya estamos
S M I S. Doors are closing. Vías de excepcionalidad, mantén la distancia de seguridad personal.
เหนื่อยมากทุกคนไม่ไหวแล้ว ทริปนี้ยาวจริงๆค่ะ กี่วันแล้ว เกือบสองวันแล้ว เดี๋ยวจะต้องนั่งเครื่องจาก เอ่อ what is here นะ มาดริด
Madrid.
หัวสมองไปหมดแล้ว จากมาดริดไปซานติอาโกก็ใช้เวลาประมาณ สิบสาม ชั่วโมงค่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว เหนื่อย <laughs> อยากพักแล้ว I hope we are comfortable.
Oh,
<laughs>
I wouldn't be so optimistic.
Don't hope <laughs> อย่าคาดหวังใดๆ โอเค เดี๋ยวขึ้นเครื่องกันค่ะ นี่คืออาหารที่เขาเสิร์ฟตอนตีหนึ่งนะคะ เป็นเนื้อสเต็กอะไรสักอย่าง ส่วนของจาเวียเป็นพาสต้าอะไรสักอย่าง น่ารัก เสิร์ฟตอนตีหนึ่ง อาหารเช้ามาเสิร์ฟแล้วค่ะ เขามีให้เลือกระหว่างแซนด์วิชแฮมชีสกับ เอ่อ scrambled egg เนาะ แล้วก็อันนี้ทรายเอาชาใส่นมมา อันนี้น่าจะเป็นแอปเปิล น่ารัก น่ากิน หู นี่ อันนี้เป็นแซนด์วิชแฮมชีสค่ะ จาเวียเลือกอันนี้ เดี๋ยวจะขอกินสักคำ ถึงซานติอาโกแล้วค่ะ เจ็ดโมงเช้าค่ะ ชิลี Hola. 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 อุ้ยหนาวมากเลยทุกคน ตอนนี้พวกเรามาถึงกันแล้วค่ะ ประมาณเขาบอกว่าสี่องศาได้ค่ะ หนาวมาก